สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ อยู่กับผมช่องพ่อปลาช่อนนะครับ วันนี้เรามาทำเสือ เรามาหั่นเสือร้องไห้กันนะครับ อบเตาอบไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ซื้อมาครึ่งกิโลแล้วก็หั่นผ่าครึ่งนะครับ เดี๋ยวขยับเข้ามาหากล้องแป๊บนึง ผ่าเป็นสามชิ้นนะครับ เอาที่มันติดมันมาด้วย หั่นไป ดีอันนี้ผมใส่ไปหมดเลยนะ ขมสุดๆ ครับเพื่อนๆ นี่ครับ สูตรแจ่วดีครับ บ่ใส่เพี้ยนะครับนี่ สุดยอดแฮง นี่ครับ ผ่ามีด มีดคมมาก กรีดโคกมากครับผม มีดคมกรีดโคก โคกตำแจ่วตำหยัง ตำป่นเฮานี่แหละ นี่ครับ บังลงไป บังลงไปครับ สุดยอด เหลือไว้ครึ่งหนึ่งพร้อมเด้อครับนี่ ไว้อ่อม อ่อมตอนเช้าครับ มาหมักกันเลยครับ วางเสือลงไป เสือร้องไห้นะครับ เนื้อเสือสามชิ้นนะครับ ผมหั่นมาประมาณครึ่งโลก็ 5 ขีดใช่ไหม มัน 2 ขีดกว่า ใส่ซอสหอยนางรมครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ซอสหอยนางรม ใส่ลงไป นี่ครับ ทำง่ายๆ ครับ สูตรบ้านๆ เฮาทำง่ายๆ เฮ็ดไปเรื่อย ตามด้วยซอสฝาเขียวประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะคือกัน นี่ครับ ขยำ ขยำครับนี่ ขยำให้มันเข้ากัน ขยำแล้วก็พักไว้ประมาณ 5 ถึง 10 นาทีครับ สดๆ เลยครับ เคียงเนื้อเคียงนี่ สุดยอดมาก แล้วเฮาก็มาใส่เตาอบลมร้อนนะครับ เตาอบประจำผมแหละครับ ล้างแหน่บ่ล้างแหน่ วางลงไป มีทั้งหมดสามชิ้นครับเนี่ย วางลงไปครับ นี่ครับ สุดยอด ตั้งไฟ 220 องศานะครับ สูตรนี้ตั้งไฟ 220 องศา นี่ครับ แล้วก็อบเลยครับบัดนี้ นี่ครับ อบแล้ว ตั้งไฟ 220 แล้วก็อบประมาณ 10 นาทีนะครับ 10 นาที แล้วก็มาคนแจ่วกันบัดนี้ ง่ายๆ ครับ พริกป่นก่อนเลย 2 ช้อน ตามด้วยอะไร ตามด้วยข้าวคั่วนะครับนี่ ข้าวคั่ว คั่ว 2 ช้อน ผงชูรส 2 ช้อนครับ นี่ครับ ผงชูรส มักคักผม ผงชูรส ตามด้วยน้ำปลา ที่เด็ดเฮาอยู่ตรงนี้ครับ ที่เด็ดนะ ดีพกนี่ผมใส่ถุงหนึ่งเหมือนเลยเด้ โคตรขม <laughs> มา 2 ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง โอ้ คัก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  คนๆ ให้เข้ากันครับ บ่ได้ซิมเด้ ที่แรก เดี๋ยวอันนี้เสร็จก็สิปรุงจักหน่อยครับ แล้วก็เติม ผมเติมน้ำเปล่าได้กินได้ครับนี่ หอมซอยลงไปครับ หอมซอยก็สูตรง่ายๆ ครับ กรรไกรซอยเลย กรรไกรตัดอาหารครับ สำหรับตัดอาหารโดยเฉพาะ แล้วก็ช้อนคนๆๆๆ เรียบร้อยครับ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้
เพีย
มาซอยพร้อมรับประทานแล้วนะครับบัดนี้ สุดยอดครับพี่น้อง ซอยแล้ว ซอยแล้วก็กินได้เลยบัดนี้ สุดยอดครับ เยี่ยม นี่ครับ ชิ้นหนึ่ง ฉ่ำๆ เลยนะครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ ย่างเสืออบลมร้อน แจ่วมากครับบัดนี้ พร้อมรับประทานครับ โอ้ สุดยอดครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ